ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ หก บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ ห้า บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดคั่ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดคั่ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อมัด ดอกสลิด วันนี้ สี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งบาทหกสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ สี่บาทสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ